ที่ผ่านมาผม รู้ตัวเองมาตลอดว่าพอเจอผู้หญิงคนนี้ ผมอยากอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตครับ ผมต้องขอขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่ของน้องออย ที่เลี้ยงดูลูกคนนี้มาให้ เป็นคนจิตใจดีแล้ว take care ผม ตลอด ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผมที่ทำให้ผมเป็นคนดีขอบคุณสิ่งแวดล้อมที่ หล่อหลอมให้ผมเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งและมีจิตใจดี ผมขอบคุณน้องออย ที่ดูแลห่วงใยและมีความรักให้กับผมเสมอ และผมจะรักน้องออย ตลอด ลมหายใจของผมครับ
ก็หนูก็ไม่สัญญาอะไรแต่ว่าหนูก็พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าหนูอะรักพี่คนเดียวแล้วก็รักมาตลอด หนูก็จะอยู่ข้างๆพี่ในทุกเหตุการณ์ของพี่ หนูก็จะไม่ปล่อยมือพี่
ข้าพเจ้าจะรักและทนุถนอมเธอดุจแก้วตาดวงใจจะรักใคร่ผูกพันกับเธอไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ดีหรือเลวไม่ว่าจะยากจนลงหรือร่ำรวยขึ้นข้าพเจ้าขอสัญญาเช่นนั้น
ข้าพเจ้าสัญญา